สิบเอ็ด เขาบอกว่ากราฟของพาราโบลานะที่มีโฟกัสอยู่ที่จุด สามหก และ directrix คือเส้นตรง y เท่ากับ สอง ผ่านจุดในข้อใดนะครับอันอันดับแรกนะครับพี่ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยนะข้อนี้ ลองพอดกราฟดูก่อนนะครับ เรารู้ว่าโฟกัสอยู่ที่ สามหก ถูกปะประมาณนี้นะครับจุดโฟกัสคือจุด สามหก และเส้นตรง y เท่ากับสองนะครับคือ เส้นประมาณนี้ นี่คือ y เท่ากับสองนะ เห็นจุดสองจุดนะครับเห็นสองสิ่งที่รู้เนี่ยก็น่าจะพอเดาออกแล้วว่าลักษณะของกราฟเนี่ยคือกราฟหงายที่อยู่ในลักษณะประมาณนี้ถูกไหม นะครับ ดังนั้นนะเมื่อเรารู้ว่ามันเป็นกราฟหงายนะครับ เราจะรู้ได้ทันทีเลยว่าจุดโฟกัสตรงนี้คือจุดอะไรครับ h k บวก p ถูกไหมนะครับ h k บวก p นะครับ และ y เท่ากับสองตรงนี้ครับคืออะไรครับ y เท่ากับ k ลบ p ดังนั้นจากตรงนี้นะครับได้ออกมาสองสมการคือ k บวก p เท่ากับหก และ k ลบ p เท่ากับสอง นะ บวกกันครับ จะได้ สอง เค เท่ากับแปดดังนั้น k เท่ากับสี่นะครับเมื่อ k เท่ากับสี่นำไปแทนค่าน้องจะได้ p เท่ากับสอง น้องรู้อะไรครับรู้จุดยอดแล้วเรียบร้อยนะ จุดยอดนะครับ เอช เค เนี่ยคือจุดอะไรเอ่ยสาม สี่ นะครับ แล้วนะครับเราจะหาสมการมันได้หรือยังครับ สมการนะครับของกราฟหงายนะครับคือ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ สี่ พี คูณ y ลบ k แทนค่าเข้าไปครับ x ลบสามทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับสี่ p คือสอง y ลบ k ก็คือ y ลบสี่แบบนี้ นะ ค่าที่ได้ จะได้ x ยกกำลังสองลบ หก x บวกเก้าเท่ากับสี่คูณสองตรงนี้ได้แปดนะครับคูณเข้าไปในวงเล็บเป็น แปด วาย ลบสามสิบสอง จัดรูปน้องจะได้ x ยกกำลังสอง ลบ หก วาย ลบ แปด วาย นะครับ บวกสามสิบสองทั้งสองข้างฝั่งขวาหายไปนะครับแปด วาย ตรงนี้หายไปแล้ว ฝั่งขวาตรงนี้หายไปเก้าบวกสามสิบสองกลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็นสี่สิบเอ็ดนะครับ เท่ากับศูนย์นี่คือสมการอของกราฟพาราโบลานะครับที่มีจุดโฟกัสอยู่ที่สามหกและ directrix คือเส้นตรง y เท่ากับสองทีนี้เขาถามหาว่ามันผ่านจุดในข้อใดข้อนี้ก็เช็ค choice เลยครับใช้วิธีการแทนค่าเข้าไปโดยพี่สังเกตว่านะครับมันมีค่า x เนี่ยเราจะง่ายที่สุดในการแทนค่า x ถูกไหม x มันคือหนึ่งกับลบหนึ่งนะครับพี่เลือกที่จะแทน x เท่ากับหนึ่งเข้าไป หนึ่งยกกำลังสองลบ หก วาย ลบอ่ะตรงนี้ต้องเป็น หก เอ็กซ์ นะขออภัย เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ต้องเป็น ก็ต้องเป็นหก หนึ่งลบหกลบ แปด y บวก สี่สิบเอ็ด เท่ากับศูนย์ถูกปะ หนึ่งลบหกตรงนี้เหลือลบห้านะครับลบห้าลบสี่สิบเอ็ดเหลือเท่าไหร่ครับเหลือสามสิบหก จะได้ว่า แปด y เท่ากับสามสิบหกดังนั้น y เท่ากับเท่าไหร่ แปด สี่ สามสิบสองเหลือเศษ เหลือเศษสี่ แปด ห้า สี่สิบ y คือ สี่จุดห้า นะครับเจอคำตอบเลยถูกไหม เมื่อนะครับ x เท่ากับหนึ่งเนี่ย y เท่ากับ สี่จุดห้า สิบเอ็ด ตอบข้อสี่นะครับ